เออ ใช่ครับ
ผมยังไม่รู้ว่าเขาทำเพื่ออะไร
อ๋อ พอดี พอดีลุงบอกครับ
ให้ออกเอาเต็นท์มากาง
เออ
ไม่ ลุงบอกให้ดูแลบ้าน
อ๋อ
ครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ถ้าคิดว่าเรารักลุงกับป้านะคะ
ครับ
ครับผม
เราต้องทำด้วยใจ
อืม
ครับผม
เออ อันนี้เป็นสิ่งที่เราทำด้วยใจ
ครับ
นะ เราไม่ได้ต้องการ
อืม
เอ่อ เพื่อเอาหน้าใคร
ครับ
นะ ไม่ได้ต้องการเพื่อเอาหน้าใครนะ นะเพียงแต่ว่าลุง
ขอรับผม
ในเมื่อลุงพูดมานะคะแอดแอนก็
จะดูแลบ้านให้อย่างดี
จะดูค่ะนะคะ
นะคืนนี้นะครับพี่แอนก็จะนอนตรงนี้นะครับ
ค่ะ
อย่างที่ผมเคยบอกที่ทริปก่อน
อา
นะครับ ตื่นเช้ามาไม่ต้องห่วง
นายจำได้ไหมสมัยแต่ก่อน ลุงยังไม่มีรั้วเลย
ครับผม
ต้นฮักอยู่หลังบ้าน เสืออยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้
ครับ
เสืออยู่ข้างใน
ครับ
พี่ก็ยังนอนตรงนี้
ครับ
พี่ยังนอนตรงนี้จนถึงตีห้าเลยนะ เออ ก็อยู่ตรงนี้อยู่ทั้งคืน บางทีตีสี่ก็เดินตระเวนเดินตรงนู้น
ครับผม
เออ มันก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวไม่มี
มันไม่ได้กลัวเพราะว่าเราก็อยู่กันหลายคน
เพราะว่าแม่คำใสก็ยังอยู่ แม่คำใสก็อยู่นะ
แม่กำไสก็นอนอยู่นี้
คืนนี้ เออ แกก็อยู่ แกก็เปิดร้านอยู่เนี่ย
ครับผม
แกบอกว่าอยู่เป็นเพื่อนกันแกบอกแบบนี้
ต้องแล้วนะฮะอยู่เป็นเพื่อนกัน
นะคะ
เพราะว่าช่วงนี้
จ้ะ เดี๋ยวถ้ามีอะไร เดี๋ยวจะโทรหานายโพธิ
ครับผม
นายโพธิก็จะนอน
เอาก้อนหินปาใส่บ้านผมหลังคาหลังขอหลังคาสักทีหนึ่งปั้ง ตื่นยังไงก็ตื่น นะ โอเคนะ รหัสเราคือโยนก้อนหิน
โยนก้อนหิน
เอ่อ ขึ้นหลังคา
ขึ้นหลังคา
ไม่ต้องคอยเสียเวลาโยนก้อนหินเม็ดเดียว
เออโอเคโอเค ตามนั้นนะ FC ทุกคน
หน้าบ้านผมก้อนหินเยอะมากเลย
เออ
นะ ถ้าไม่สะใจเม็ดเดียว
นะ เออ
กำมือ
ค่ะ
เต็มกำมือ
อ่า ทุกคนที่อยู่ที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนายโพธินะคะตูมตาม
ครับผม
ต้นฮัก
ของผมจะขอเป็น
หรือว่าแม่คำใสนะคะ หรือว่า
ขอเป็นสายตรวจนะฮะ เดินเดินตรวจนะครับ
เอ่อ ช่างพงนะคะ ทุกคนต่าง
พี่เอิร์ธเชียงใหม่นะพี่เอาเอาช่องหลักมาเลยเหรอ
รักลุงกับป้าเช่นกันนะคะ จ้ะเพราะฉะนั้นคิดว่าทุกคนทำด้วยใจ
วันนี้พี่แอนก็จะอ่านอนประจำการอยู่
นะ อืม
ถ้าเอา
ที่นี่เนาะ
ใช่ครับผม
ช่องหลักมา
นอนประจำการอยู่ตรงนี้นะ
นอนประจำการครับนี่เต็นท์มาแล้วครับ
หน้าบ้านลุงนะครับ FC
นะคะ นี่นอนตรงนี้เลยครับโทน นอนตรงทางเข้าเลยครับ
แต่ว่าเปิดอ่าตาชาญเปิดประตูออกมาเอ๊ะเอ๊ะเจอเลยเนาะ
ช่องหลักเลยนะพี่โอ๊ตครับ โอ้โห
เจอเลย
เจอ
เชียงใหม่นะครับ
ขอร้องนะ ขออย่างเดียว ตาชาญเปิดประตูออกมาเจ้าจะทำเป็นโผนาแห่อย่างเงี้ยโอ้โหวิ่งเลยนะตาชาญก็ตาชาญเถอะนะฮะผมว่างานนี้แหละตาชาญอาจจะกระโดดข้ามรั้วนะฮะโอ้โห
เจ้า เจ้าก็เว้าไปเนาะนะ
ผม คือนอนตรงนี้บอกตาชาญเผื่อใจไว้ตอนเปิดประตูออกมาหน่อย เพราะผมเชื่อว่าตาชาญยังไม่รู้นะฮะ
มาแล้วค่ะ เสือมาแล้ว
ตอนนี้เอาเสือเอา
เสือมาแล้ว ต้องต้องเอานิ้วเคลียร์ยิงไส้บ้านไหน อ๋อ ยิง อะอะ
เนี่ยส่อง
ส่วนตาชาญ
โอเค
แล้วนะ
ก็นอนเนาะ
อ่า
ซูมครับสองไม่พอครับมีซูมด้วย
ตาชาญนอนอยู่ข้างใน
โอเคนะคะ
อ่าไลฟ์สดอยู่นะฮะ
มีซูมด้วยครับ
อ่ะ
นี่ยิ้ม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 โชว์เห็นฟัน
อ่าซูมหาตาชาญครับ
ยิ้มยิ้มโชว์หาตาชาญนะฮะเฮ้ยผมล้มแล้วเนี่ย
วิ่งหนีนะในทุกคนนะในวิ่งตามเรา
ครับผมสวัสดีครับ
นะในวิ่งวิ่งตามหนูหนูก็วิ่งหนีแหละ
ตามติดชีวิตในโพธิครับ
บอก
นี่นะครับ นี่ก็เป็นข่าวเป็นคราวนะฮะ FC โอ้พี่แอนเข้านอนแล้วอ้าวจอจอ
ไม่เห็นก็นอนละ
อุ้ยตูดออกไหนไหนขอดูที่นอนหน่อย
ไม่ จะจะกลาง จะกลาง เออ
คืออย่างที่ผมบอกนะพี่แอนไม่ต้องตกใจนะ ถ้าขอบที่นอนมันตื่นเช้ามาแล้วเต็นท์มันเปียก
อ๋อ มือสือจอดับส่งซ่อมอยู่เหรอพี่โอ๊ต
เพราะหมามันฉี่ใส่
อีกหนึ่งสองที่จะเสร็จ
เนี่ยไอ้นิกกี้มันชอบฉี่เลยนะเนี่ยถ้าเจอเต็นท์แบบเนี้ย
แล้วเราเราไม่ไปนอนกับแม่เหรอ
แต่แถวขอบนี่อาจจะเปียกนะฮะ FC
อ๋อ
อ่ะ ตอนนี้ก็หมอนครับ
อุ่นไหมเนี่ย อุ่นไหมเท่าเนี้ย
โอ้ยอุ่นแน่นอนครับผม
อุ่นจนร้อนใช่ไหม
อ๋อร้อนเลยครับ เอ๊ะ
โอ้
อันอันนี้คือไม่ไม่ไม่ได้มานอนนะฮะ แต่ป่วยเฉย
อีกหน่อยผมก็ไปแล้วนะครับแป๊บอีกรถกับพี่น้อง
เผื่อใช่ไหมเผื่อง่วงใช่ไหม เผื่อง่วง ถ้าง่วงก็คือหลับได้เลย
ขอหนึ่งพันไลค์นะครับ FC ครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับหนึ่งพันไลค์
นะครับ นี่ครับ
อ่ะโชว์หน่อยโชว์
อืม
ดันดันดัน
นอนสักนิดหนึ่งก่อน
เอ้ย
โชว์หน่อยโชว์หน่อยเป็นพิธีหน่อย เปิดเปิดซิงบ้านใหม่
เปิดซิงบ้านใหม่
อ่ะโชว์หน่อย นิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวนิดเดียวขอนิดเดียว ขอนอนสักครึ่งวิ
อ่า
อ่าพี่แอนจะขึ้นบ้านใหม่แล้วนะ FC
จะขึ้นมาใหม่เลย
ต้องเดินทำพิธีเดินสามรอบไหม
อ๋อเดินสามรอบ
ขึ้นบ้านใหม่
โอ้ไม่ใช่เรามั้ง
อยู่บ้านผมเขาทำพิธี
ดันดันดันครับหนึ่งพันไลค์นะครับ
ขึ้นบ้านใหม่เดินสามรอบนะ
นี่ค่ะ
เหลืออีก
เอาละพี่แอนจะเข้าไปนอนเปิดซิงก่อนอ่ะอ่ะอ่ะ
ห้าสิบไลค์นะครับ
นี่ค่ะ
ห้าสิบไลค์
อ๋อ
อ่ะนอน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 
อ๋อ
ถอดรองเท้าก่อน
ถอดรองเท้าแล้ว
โอ้โหอ่าได้อยู่มันมันเหยียดขาได้ไหมเนี่ย
เออ
โอ้เหยียดได้
รู้สึกมันสั้นๆจังเลยครับ
เอ้าแล้วมันทำไมมันสั้นจังเลยเต็นท์นี่
เหยียดได้
อืมทำไมมันสั้นจัง
ไม่ก็คือเราไม่ได้เอาออกมันไปขยายไง เอาแค่นี้พอ
เอาเหรอ ก็คือกะว่านอนเอาขาลอดออกมาข้างนอก
เออ ไม่ ไม่ไม่คือคือไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้นอนครับ
นึกนึกว่าจะนอนแล้วขาห้อยเอาไว้ข้างนอก
อ่า ไม่ ไม่
นะ
คือตอนเราก็อย่างนี้ไงเออ
แอบดูอย่างนี้
อืม
อย่างนี้ไงครับ
โอ้โหตาชาดออกมาเพราะว่ามีวิ่งนะฮะโผล่ผมบอกแล้วอย่าโผล่หน้าออกมาแบบนั้น มันน่ากลัว เออ โอ้โห ถ้าเจ้าทาแป้งอีกนะ
อืม เออ
ไม่เจ้าโว้ยเปิดประตูพังงะเลยล่ะ นะครับ ตาชาญตกใจเหมือนคนธรรมดาผมโอเคอยู่นะ ถ้าตกใจแล้วมีกระโดดถีบมีแล้วโอ้โหไม่เจ้าโว้ยแหกกันไปทั้งหน้าเลยเอ้ยไม่อยากจะคิด
โอ้ เอาเอากล้องมา
ลุงพันธุ์ไปเลือกตั้ง
เอากล้องมา เอากล้องมา FC
เออเอาละทีนี้ได้ได้ได้
มา อ่า
ได้ได้ได้เออ
อ๋อ
เจ๋ว
อย่างนี้ไลฟ์สดทั้งคืนเลย สอดแจ้ง
เออได้พี่แอน
อืม
เอออย่างนี้แหละเออนั่นแหละ
แล้วนายมานอนกับเขาบ้างสิ
โห
สวัสดีค่ะทุกคน น้องแอนสู้ๆเป็นกำลังใจให้
เหมือนลงคลิปเลยเนาะ
ขอบคุณมาก
โหดี
เอาจริงครับ ของจริงครับ ไม่เคยพูดเล่นนะครับ
พี่แอนขาดอย่างเดียวต้องหาแบตเตอรี่แบบพี่ไทยบ้านนอก
อ๋อมี
ทั้งคืน
ไม่ของพี่มีเยอะ
ฮะ มีเยอะเหรอพอใช่ไหมแบตเตอรี่เท่านั้นอะ
ของพี่มีเยอะเลย อันเนี้ยมีมีเยอะนะ
มันมันพอทั้งคืนไหม
โอ้ย
เหลือ
พรุ่งนี้ก็ยังเหลือ
อ๋อเหรอ โอเคทั้งนั้น
ใช่ครับ ครับ น้องแอนน่าจะนอนข้างใน
โอเค
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าแอดแอนก็นอนอยู่ตรงนี้แต่ก่อนนะคะจ้ะ
ตัวนี้มันดวกเลยเนาะ
แจ๋วแจ๋วสวัสดีค่ะ ท่านเป๋สวัสดีค่ะ
โอ้ อันนี้ก็เป็นข่าว เป็นข่าวสำหรับวันนี้อ่ะเราลุยกันต่อ FC
เป็นอะไรกันสองคน โอเคค่ะคลิปนี้ก็ขออนุญาต
อะไรเนี่ย
เอ่อ นี่ค่ะ ทุกคน อ้าวหมาหอนแล้วครับ พี่สมพานพี่มาชาน้องแอนลุงไม่อยู่แล้วค่ะ ค่ะ พี่จันสวัสดีสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ คือข้างในของเรานะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวให้น้องเฟิร์นมามาอยู่เป็นเพื่อนนะคะ
ไม่
นะคะ เพราะ <laughs> อ้าวโอ้โหน้องเฟิร์นมาดูดิลูก มาดูดิ นี่ไงลูก น้องเฟิร์น
อืม
โอ้โห น้องเฟิร์นลองเข้ามาดิลูก
ไม่เอาเดี๋ยวแม่กระทืบหนู
ไม่ นุ่มมากเลยลูก น้องเฟิร์นเข้ามาดิ เฟิร์นมา มาแล้วลูก เอาแต่หัวออกมาพี่เอ็นท่านเป๋นะคะ <laughs> เออค่ะ
เดี๋ยวแม่
โอเคนะคะ
ระวังปูกระโดดถีบแม่นะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC มาลูกเข้ามาเออ
ไหนใส่
นี่ไง หนูก็อยู่เป็นเพื่อนแม่ได้
ไม
เห็นไหม่นี่ เห็นไหม อันนี้น้องเฟิร์นนะคะ น้องเฟิร์น
ฮะ
นี่น้องเฟิร์นนะคะทาทาแป้งด้วยขาวๆ แอนเอาช่องลูกมาไลฟ์เก็บชั่วโมง
น้องสิบอกว่าไปฮักเจ้า
ฟง ฟง ไหนช่องหนูล่ะ เอาช่องหนูมาไลฟ์ช่องหนูล่ะ
แบตจะหมดแล้ว
ไม่ใช่ อีกเครื่องหนึ่งของแม่ไหน
อยู่บ้านนี่เหรอ
ไม่นี่ไม่เอามาแล้ว
เอ้าก็มาถามมันไหม
อืม
ไปเลยดีกว่า
แอน ใครดูหลังบ้านลุงคะพี่มะลุนะคะ ก็น่าจะ เออเออ ไม่รู้ว่ามีใครอยู่ข้างหลังไม่รู้นะคะ น่าจะเป็นของ เออส่วนมากก็จะเป็น
ชัยชัยชาแนล
เบอร์ชัยกับช่างตั้มนะคะ
ใช่ช่างตั้มด้านในแกชอบดู
อันตรายหรือเปล่าเวลารถวิ่งค่ะ อ๋อไม่ค่ะ ไม่ไม่ได้อยู่ติดถนนนะคะ ไม่ได้อยู่ติดถนนค่ะนะคะ อยู่ตรงรั้วบ้านลุงเลยค่ะ
ตรงตรงที่
นะคะ
ตรงที่เปิดประตูเลย
โอเคนะคะคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ ดันดันห้าหมื่นด้วยฝากช่องน้องเฟิร์นด้วยนะคะ
อ้ว
ช่องน้องเฟิร์นกกกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ฝากช่องน้องฟางกกกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ